สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็ฤกษ์งามยามดีเนาะ วันนี้คุณพี่มาจาก
ชลบุรี
ชลบุรีเลยเนาะ คุณพี่
บางแสนมาจากบางแสน
ออกมาจากบางแสนเนาะ อันนี้คุณพี่ชื่อพี่กัญญาเนาะ
กัญญา
เป็นไงบ้างครับพี่รถคันนี้
ค่ะ ชอบค่ะชอบ
ชอบเลยเนาะโอ้สุดยอดเลย
ขับดีมากค่ะ
บริการเป็นไงบ้างครับพี่
ก็โอเคค่ะดีดี
โอเคแล้วโอ้ขอบพระคุณครับผมเป็นไงบ้างครับ
ดีเยี่ยม
เอกสารยุ่งยากไหมพี่
ไม่ยากค่ะ
ไม่ยุ่งยากเลยเนาะ
ไม่ยาก
จองจัดจบเลยเนาะ คันนี้สมกับเงินที่พี่เสียไปไหม
จ้ะ
สมเลยเนาะ คันนี้ถูกใจเลยเนาะพี่เนาะ
จ้ะ ใช่
โอเค ยังไงวันนี้ก็ขอกราบขอบพระคุณนะครับพี่ที่ไว้ใจบริษัทสายพิรมือสองฉะเชิงเทรานะครับผมกราบขอบพระคุณครับ ขอบพระคุณมากครับพี่เนาะ ร่ำรวยเงินทองนะพี่นะ เดินทางปลอดภัยนะครับ
จ้ะ
อันนี้จะกลับชลบุรีต่อเลยเนาะ
จ้ะ
ครับผมขอบคุณครับ